สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามานำเสนอเมนูน้ำเต้าหู้ค่ะ น้ำเต้าหู้ทำจากถั่วเหลือง เรามาทำกินเองค่ะ น้ำเต้าหู้ วันนี้เราใช้ถั่วครึ่งกิโล 500 กรัมค่ะ เราจะแช่ถั่วไว้ 4 ชั่วโมง เอาไปแช่ถั่ว แล้วเราไปตัดใบเตย ใบเตยอยู่ในกระถางหน้าบ้านค่ะ ใส่ใบเตยด้วย ตัดใบเตยหน้าบ้านมาไว้ใส่กับน้ำเต้าหู้ค่ะ ใบเตยเราปลูกเอง ปลูกไว้ในกระถาง พอได้ทำขนม พอได้ทำน้ำเต้าหู้ น้ำว่านหางจระเข้ก็ได้ใส่ค่ะ ปลูกไว้ในกระถาง ถั่วที่เราแช่ไว้ 4 ชั่วโมงแล้วเราก็จะมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ล้างหลายๆน้ำ แล้วก็เปลือกที่เขาลอยขึ้นมา แล้วก็จะเอาทิ้ง แล้วก็เม็ดที่มันดำๆหรืออะไรเงี้ย เราก็จะเลือกทิ้งให้หมดเลยค่ะ เราจะเอาแต่ถั่วที่แบบดีเม็ดสมบูรณ์นะคะ ก็คือล้างน้ำ ล้างจนใส ล้างหลายๆน้ำเลยค่ะ ล้างจนเราคิดว่ามันสะอาดไม่มีกลิ่น จากนั้นเราก็จะเอาไปปั่น เราใช้ถั่วครึ่งกิโลหรือ 500 กรัม น้ำ 3 ลิตรค่ะ ในการทำครั้งนี้ ก็คือหลังจากนั้นเราก็เอาถั่วไปปั่น เราใช้เครื่องปั่นปกติค่ะ แล้วเราก็ใช้ถุงที่ใช้ชงกาแฟอะค่ะ เอามากรอง เราจะใช้ถุงกาแฟ แล้วก็ผ้าขาวบาง 2 อย่างที่เรามีไว้ใช้ในบ้าน แล้วก็ทำแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราก็ค่อยๆกรองออกกาก ทำอย่างเงี้ยไปจนถั่วเราหมด เราก็จะปั่นอย่างเงี้ย แล้วก็กรองออก แล้วหลังจากที่เรากรองไปรอบหนึ่ง เราจะเอามาปั่นรอบ2ด้วยนะคะ ก็คือเอากากมาปั่นอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มากรองออกอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย เราจะปั่น2รอบในการทำ อุปกรณ์ของเราก็จะมีถุงกาแฟ กับผ้าขาวบางค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาผ้าขาวบางมากรองแล้ว อันนี้กรองรอบที่2 ใช้ผ้าขาวบางกรอง แล้วก็จะกรองก็คือกรองสัก2รอบก็ได้ค่ะ เพราะว่าให้กากมันหมด เพราะว่าเวลาเรากินเอง เราจะได้ไม่รู้สึกว่ามันมีเม็ดๆอยู่ในปากอะค่ะ ถ้าเรากรองมากเท่าไหร่กากมันก็จะไม่หลงเหลืออยู่ มันก็ดีค่ะ ก็คือกรองสัก2รอบถึง3รอบ อันนี้ก็จะกรอง2รอบ ผ้าขาวบางเสร็จก็จะมากรองถุงกาแฟอีกรอบนึงอะไรเงี้ย เอาแบบว่าไม่มีเม็ดตกค้างอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมากรองถุงกาแฟอีกทีนึง เพราะถุงกาแฟความหนาของผ้ามันจะเยอะกว่า มันก็จะกักตัวกากได้เยอะกว่า ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็กรองไปจนเสร็จ ก็จะอาจจะใช้เวลานานนิดหน่อยในการทำแต่ก็ไม่นานนะคะ เพราะว่าตอนเราต้มเราก็จะต้มประมาณครึ่งชั่วโมง เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มใส่กับใบเตยค่ะ ต้มประมาณครึ่งชั่วโมง 30 นาทีถึง 40 นาที ตอนที่เราต้มเราต้องอยู่กับหม้อนะคะ ก็คือคอยคนไม่ให้มันตกตะกอนอยู่ที่ก้นหม้อ ก็คือเราก็จะคอยคนเรื่อยๆ เดือดไฟกลางๆ เนี่ยค่ะ ใส่ใบเตยไปเลย ใบเตยที่เราตัดมาแล้วเราก็ คนคอยคนคอยอยู่อย่าทิ้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาเดือดแล้วก็มันก็จะฟูออกจากหม้อหมดเลย น้ำเต้าหู้ ความเข้มข้นก็จะหายไป เนี่ยค่ะ น้ำก็จะเดือดอย่างเงี้ย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น้ำเต้าหู้เราเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟขอบคุณที่ติดตาม